สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับจัดมา ห้า รุ่น ห้า แบบเลยนะครับ เรียกว่านำเสนอโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้าเลยนะสำหรับ Toyota Camry ที่ Exclusive Motors นะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้นะ เดือนนี้เรามีแคมเปญพิเศษสำหรับ Camry โดยเฉพาะเลยนะ Camry ทุกรุ่น วันนี้เรามาวางไว้เนี่ยห้าคันเนี่ยเป็น ห้า รุ่น ห้า แบบเลยนะครับ แต่ว่าแคมเปญเดียวกัน คือเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนก็คือทุกคันที่เราโชว์ตรงนี้ให้ดอกเบี้ยพิเศษเลยครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะ หนึ่งจุดเก้าเก้า โอ้โห ต่ำมากนะ ผมบอกให้เลยนะ หาที่ไหนก็ไม่ได้ตอนนี้ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ สี่ ปี ผมให้ไปเลยนะครับสำหรับรถ Camry ทุกคันที่โชว์อยู่ตรงนี้ และสภาพเนี่ยการันตีสวยกริบทุกคันนะครับ บางคันเนี่ยรีวิวไปบ้างแล้ว แต่มีบางคันยังไม่ได้รีวิว เดี๋ยวจะให้ดูว่าแต่ละคันเป็นยังไงนะครับอ่ามาเริ่มต้นก่อนคันแรกก่อนเลย คันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นตัว Top of the Line เลยนะ เพราะว่าเป็น Camry Hybrid โฉมปัจจุบันเลยนะครับ ตัว สองจุดห้า Premium เลยนะ คือเรียกว่าเป็นตัวท็อปสุด Top of the Range เลยนะครับ ราคาออกห้างล้านแปดเลยนะตัวเนี้ย แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะ สภาพแบบนี้กริบๆแบบนี้ปีก็ปีใหม่มากนะเนี่ยผมให้ดูปีก่อนเลย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้เลยนะครับ คันนี้เท่ากับรถไม่ถึงปี เอางี้ดีกว่านะ เพราะว่ารถเนี่ยเดือนตุลาคมปีที่แล้วเอง เท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยอยู่ประมาณครึ่งปี วิ่งอยู่ สองหมื่น โลนะ อันเนี้ยหาสภาพแบบนี้ไม่ได้ ใครอยากหาป้ายแดง ผมแนะนำมาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะ warranty ห้างยังมีเต็มอยู่เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ แคมเปญพิเศษวันนี้ผมให้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับรถคันนี้เลยนะครับ นี่ดูสภาพภายใน ใครยังไม่เห็นสภาพแบบละเอียดนะ ไปดูรีวิวของผมนะ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ มีคันนี้รีวิวให้เห็นแล้วนะครับ คันนี้สวยกิ๊บเลยเพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านหลัง อันนี้จุดขายของรุ่นพรีเมียมก็คือตัวนี้เลยครับ ตัวปรับเบาะไฟฟ้ามีปุ่ม control ทุกอย่างอยู่ในนี้นะ ปรับแอร์ ปรับเครื่องเสียงเป็นแอร์แบบสามโซนด้วย อันนี้คือตัวท็อปจริงๆนะ ตัวออกห้างล้านแปดนะครับ สวยงามสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลยนะ ให้ดู นิดหนึ่งอ่ะ ดูให้ดูเลยนะครับ รถคันนี้เนี่ยผมให้ดูเลยว่ากิ๊บแค่ไหน น็อตเนิร์ดเนี่ยเดิมหมดนะครับ ซีลเดิมสวยนะครับ สปอตทุกอย่างเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะครับ สวยงามนะเนี่ยรอย mark นี่ก็ยังอยู่เลย นะ คือรถกิ๊บจริงๆ ไม่มีที่ติ และเจ้าของเดียววิ่ง สองหมื่น รถครึ่งปี ใครหามาเอาคันนี้เลยนะฮะ ผมบอกการันตีเลยคันนี้สวยกิ๊บสวยสุดเลยในตลาดนะครับ ราคาขายไม่แพงด้วยนะ ราคาอยู่ที่ล้านสี่สี่เก้าก็คือเท่ากับว่าราคาเนี่ย save ไปแล้วเนี่ยสามแสนกว่า สามแสนห้า คุ้มแล้ว รถแค่ครึ่งปี save ไปแล้ว สามแสนห้า รีบมาตัดสินใจเลยนะครับ คันนี้บอกให้เลยไม่นานนะ อีกคันนึง คันนี้สีขาว คันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะ รีวิวคู่กันเลย ก็เรียกว่าเป็นตัวไฮบริดเหมือนกัน ตัวนี้เป็นไฮบริดนะ เพราะยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะ ไฮบริดเนี่ยตัวเลือกดีเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยเกือบเกือบยี่สิบโลลิตร รถใหญ่ขนาดนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นปี สองพั พันสิบเก้า วิ่งอยู่ เจ็ดหมื่นสามพัน คันนี้วิ่ง เจ็ดหมื่นสามพัน นะ สองพันสิบเก้า ก็ตีไปถ้ารถประมาณสัก สาม ปี สอง ปีกว่า สาม ปี อันนี้ สาม ปีวิ่งอยู่ เจ็ดหมื่น กว่า ก็ปีหนึ่ง สองหมื่น โลเองอะประมาณ สองหมื่น โล คุ้มมากนะ สองหมื่น กว่าโลในปีหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญเป็นไฮบริดด้วยสีนี่มาดูสะท้อนแสงแบบนี้เราได้เห็นเลย สีขาวมุกมุกแบบ โดนๆสภาพกิ๊บมากเลยนะครับคันนี้เนี่ยนะแล้วก็ที่สำคัญเจ้าของเดียวราคาราคาเรามาคุยราคาดีกว่าราคาตัวนี้ไม่แพงเลยนะครับราคาตัวนี้เนี่ยล้านสองสี่เก้านะออกห้างล้านหกกว่านะ save ไปละสี่แสนเอาเงี้ยคันนี้ save ไปละสี่แสนแน่ๆคุ้มค่ามากนะครับอันนี้รีบมาดูเลยนะสีแบบนี้โดนโดนแบบนี้สภาพแบบนี้เจ้าของมือเดียวแบบนี้หาไม่ได้นะครับก็ หนึ่งจุดเก้าเก้า เหมือนกันนะครับเอาไปเลยแคมเปญ หนึ่งจุดเก้าเก้า ใครดูไม่ทันนะคันนี้ไปดูรีวิวย้อนหลังได้นะครับลองเข้าไปดูรีวิวกันคันที่สามคันนี้ไฮบริดอีกนะวันนี้เราสามคันแรกนี่ไฮบริดหมดเลยนะนี่ก็เป็นไฮบริดแต่คันนี้ไฮบริดพรีเมียมเลยนะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับของไฮบริดเหมือนกันนี่ดูมีเรดาร์ด้านหน้าตัวนี้กับตัวดำเนี่ยจะเหมือนกันคือมีเรดาร์ด้านหน้าตัวสีขาวนี่ไม่มีนะแต่ตัวนี้มีเรดาร์ด้านหน้าให้ออปชั่นตัวนี้เต็มๆสุดๆเลยนะครับใช่ผมพูดนะตัวนี้คุ้มสุดเพราะว่ารถออกห้างมาเนี่ยราคาแพงสุดเลยแพงกว่าสีดำอีกไอ้ตัวนี้ออกห้างล้านแปดสี่เลยนะโอ้โหแบบราคาแพงบ้าเลือดเลยอะคันนึงเกือบสองล้านเลยนะครับรถไฮบริดคันนี้สีสวยด้วยนะนี่สีสีเป็นสีฟ้าไฮบริดเลยนะครับคันนี้สวยคันนี้ก็รีวิวไปแล้วลองไปดูนะครับย้อนหลังนะครับสามคันนี้ผมรีวิวอาทิตย์นี้หมดเลยนะเอาเข้ามานี่เรารีวิว Camry หมดเลยเพราะว่าเรารู้แล้วแล้วว่าเดือนมิถุนาเราจะมีแคมเปญ หนึ่งจุดเก้าเก้า ให้นะครับคันนี้สภาพให้ดูเลยกิ๊บๆแบบนี้นะครับสภาพสวยกิ๊บเลยนี่รถเนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด เท่ากับรถประมาณ ห้า ปีหาสภาพแบบนี้ได้ไหมท้าให้ดูเลยแล้วยิ่งโดยเฉพาะสีครีมนะจริงๆเป็นสีที่ถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยโทรมแต่ดูสภาพสิครับนี่ผมให้ดูเลยสวยจริงนะสวยมากๆเลยแล้วที่สำคัญไมล์ก็วิ่งน้อยคันนี้นะครับไมล์วิ่ง เก้าหมื่นหนึ่งพัน โอ้โห รถห้าปีวิ่ง เก้าหมื่นหนึ่งพัน ปีหนึ่ง สองหมื่น โล เนี่ยพวกอย่างเงี้ยหาไม่ได้แล้วนะสภาพแบบกิ๊บๆแบบเนี้ยผมให้ดูข้างหลังด้วยและที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมที่ผมบอกนี่เท่ไหมมีมือจับด้านหลังให้ที่เบาะด้วยแล้วก็นี่ครับเหมือนตัวแรกสีดำเลยปุ่ม control ทุกอย่างอยู่นี่หมดนะเบาะหลังปรับไฟฟ้าด้วยนะออปชั่นมาเต็มจริงๆนะคันนี้ผมบอกเลยคุ้มสุดๆเพราะว่าราคาทำไมครับเพราะราคาเขาคุ้มที่สุดแล้วนะราคาวันนี้เราให้ดูเลยราคาขายอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคือเรียกว่าประหยัดไปเป็นล้านอ่ะออกห้างล้านแปดสี่นี่ขาย แปดแสนสามหมื่น ตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้คือตัวนี้ผมการันตีเลยและดอกเบี้ยผมให้เหมือนกัน หนึ่งจุดเก้าเก้า เหมือนกันนะสามคันนี้ผ่านไปคันที่สี่อีกรุ่นหนึ่งที่เรียกว่ามาทีไรก็ขายหมดไวทุกทีก็คือ Camry Extremo นะตัวนี้เป็นตัวปีโฉม สองพันสิบห้า นะ Minor Change เรียบร้อยแล้วอย่างที่เราเห็นนะครับ Minor Change ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยแล้วก็เป็น Extremo ด้วยนะที่สำคัญคือเครื่อง สองพัน ซึ่งจริงๆเดี๋ยวนี้เครื่อง สองพัน เขาเลิกผลิตไปแล้วนะรุ่นใหม่ตัวใหม่เนี่ยไม่มี สองพัน ละตัวนี้เครื่อง สองพัน นะครับแล้วที่สำคัญเป็น Extremo นี่ดูชุดแต่งรอบคันสวยกิ๊บอย่างนี้เลยนะเนี่ยข้างๆมีโลโก้ Extremo ให้ด้วยล้อแม็กนี่ล้อแม็กเฉพาะของ Extremo เลยต้องเป็นอย่างนี้นะสีเงินตัดสีดำอย่างนี้ได้เครื่องใหม่มาแล้ว อันนี้เป็นวาล์วแปรผันตัวใหม่ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะ แล้วก็หัวฉีดใหม่ ดี โฟร์ เอส มีมาให้เรียบร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าม้าเลยนะตัวเนี้ยโอเคเลย ที่สำคัญได้ท่อคู่ ดูท่อคู่ด้านหลัง ด้านล่างมี diffuser ให้ด้วย โอ้โห คือแต่งสวยอะชุดแต่งมีรอบคันให้เลย มีสปอยเลอร์หลังให้อีก สภาพกริบเลยนะครับ ตัวนี้บอกให้วิ่งเยอะหน่อย แต่ว่าสภาพดีอ่ะผมให้ดูสภาพก่อนเนี่ยสภาพกริบแบบนี้เลย สภาพสวยมากนะครับ แล้วประวัติดีเข้าศูนย์นะครับ วิ่ง สองแสน โล ถามว่าแย่ไหมแคมรี่วิ่งเป็น สามสี่ แสนโล วิ่งได้สบาย อันนี้ สองแสน โลนะ แต่ถามว่ารถปี สองพันสิบห้า วิ่ง สองแสน โลอ่ะ รถ เจ็ด ปีวิ่ง สองแสน โล ปีหนึ่งประมาณไม่ถึง สามหมื่น โล เอางี้ดีกว่านะเฉลี่ยประมาณ สามหมื่น โลต่อปี นี่มือเดียวนะครับ เจ้าของเดียวนะ ใช้งานคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว เนี่ยสภาพสวยกริบแบบนี้มาผมให้ดูเบาะหลังด้วย จะบอกว่าไอ้รถ สองแสน โลที่นี่เนี่ยเราไม่มีกอไม้นะ คือไม้วิ่งอ่ะจริงๆอ่ะถ้าตามปีแล้ววิ่งไม่เยอะ ตามปีแล้วเนี่ยวิ่งไม่เยอะเลย เพราะว่าถ้าวิ่งน้อยเนี่ยกอไม้อ่ะโอกาสเป็นไปได้นะครับ ยกเว้นเจอแบบนางฟ้าจริงๆ แต่อันเนี้ยขายตามความจริงเลย สองแสน โลนะครับ สองแสน เป๊ะๆเลยนะ แต่ว่ารถสภาพแบบนี้สวยกริบๆแบบนี้เจ้าของเดียวเช็คศูนย์เช็คบอร์ดศูนย์ได้หมดเลยนะครับ ผมให้แคมเปญเดียวกัน หนึ่งจุดเก้าเก้า เอาไปเลย แล้วราคาเนี่ยโดนมาก เพราะราคาเนี่ยผมให้แค่ คุณไปดูราคาในตลาดเลย Camry Eximo นะ ราคานี้ไม่มีแล้ว หกห้าเก้า หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หาที่ไหนอะ Eximo สีขาวสภาพแบบนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไม่เคยรีวิวนะ แต่ว่ามาดูเลย ผมการันตีเลยว่ารถสวยจริงนะครับ สภาพดีมากนะครับ เพราะเจ้าของเดียวใช้รักษา สุดท้ายคันนี้ก็เด็ดเหมือนกัน Camry ตัว สองพัน ตัว G ตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะ ใหม่กว่าตัวสีขาวปีหนึ่ง แต่ว่าเป็นตัว Minor Change แล้วเหมือนกัน ได้เครื่องใหม่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ม้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบวาล์ว วี วี ที ไอ นะครับ แล้วก็หัวฉีด ดี โฟร์ เอส เหมือนกันนะ ก็เรียกว่า ออปชั่นจัดมาเต็มเหมือนกัน ปี สองพันสิบหก ก็จริง วิ่งอยู่ หนึ่งแสนหกสิบเจ็ด วิ่งเยอะไหม ไม่เยอะดิ เพราะว่า หนึ่งแสนหกสิบเจ็ด เนี่ย ปีหนึ่งก็ไม่ถึง สามหมื่น โลเหมือนกันนะฮะ ผมให้ดูเลย รถที่เนี่ยคัดสภาพหมดนะ เนี่ยดูสภาพดิ สภาพกริบมากเลยอะนะครับ เบาะภายในสีครีมเนี่ยจริงๆดูแลรักษายากนะ อันนี้ให้ดูเลย สภาพกริบแบบเนี้ยแสนหกแสนหกหาไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าราคา ราคาตัวเนี้ยคุ้มมาก นี่ ราคาที่หกสี่เก้า หกสี่เก้า ปี สองพันสิบหก คุณ Minor Change ด้วย คุณหาไม่ได้แล้ว คุณรีบเข้ามาเลยนะ คุณลูกค้าหารุ่นนี้อยู่เข้ามาดูเลยคันนี้ คุ้มมากๆนะครับ แล้วรถทุกคันนอกจากดอกเบี้ยที่ผมให้เนี่ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ฟรีดาวน์หมดทุกคัน ใครอยากฟรีดาวน์เข้ามาฟรีดาวน์เลย ฟรีดาวน์ได้หมดเลย เครดิตดีเข้ามาเลยนะ เอารถไปเลยวันเดียวนะครับ ก็อันเนี้ยเป็นขบวนแคมรี่นะ จริงๆมีให้เยอะกว่านี้นะ นี่ผมคัดมา ห้า คันให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนนะ สภาพดีๆอย่างนี้ รีบเข้ามาจับจองนะครับ รถสวยๆแบบนี้มีที่ Exclusive Motor ที่เดียวนะครับ ใครสนใจอยากจะดู Camry เดือนนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ผมจะเติมของเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากดูแล้วก็รีบตัดสินใจนะครับ เพราะว่าแคมเปญเนี่ยผมให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะ ถึงวันที่สิบนี้แค่นั้นเอง สิบ วัน เรียกว่าแคมรี่ถ้ามีมาผมก็จะเติมให้เรื่อยๆ จองก่อนวันที่สิบได้แคมเปญนี้ไปเลย เอางี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ